มารีแซ่บเกินต้าน นุ่งบิกินี่อวดอึ๋ม เร้าใจสุดๆ ทำพิชญ์อึ้งหนักมาก ร้องกลางไอจี มารีเบิร์นเนอร์แซ่บเกินต้านอวดชุดว่ายน้ำสุดอึ๋ม เร้าใจแบบสุดๆ ทำทะเลเดือดลุกเป็นไฟ ด้านหนุ่มพิชญ์กาชัยโผล่คอมเมนต์ถึงกับร้อง แซ่บทุกอณูเลยจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวมารีเบิร์นเนอร์ ที่ก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนทั้งที ขอระเบิดความเซ็กซี่เวอร์วัง ระดับเผ็ดทั้งสวนต้องยอม ล่าสุดมารีเบิร์นเนอร์ บินตรงไปพักผ่อนที่ทะเลหัวหิน แต่ไหนๆก็ไปทะเลแล้ว จะพลาดใส่ชุดบิกินี่ได้ยังไง โดยงานนี้มารีจัดเต็ม ความแซ่บเกินต้านระดับเปรี้ยวจี๊ดซีดปาก แม้จะไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซเหมือนคนอื่น แต่สาวมารีสวยเผ็ดไม่เบา ทั้งอวดหุ่นเป๊ะ ขาว อวบ อึ๋มสุดๆ สุดปังเล่นเอาหนุ่มๆ ถึงกับร้องว้าวเลยทีเดียว แต่คนที่ว้าวหนักจริงๆ จะเป็นพิชกาชัย หนุ่มคนสนิทที่เคยตกเป็นข่าวกำลังคบหาดูใจกับฝ่ายหญิง เข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกอึ้งหนักมาก โห เล่นเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวแบบรัวๆ ทั้งไม้เรียวทัก เตรียมไม้เรียวไว้เลย แต่คนสวยน่ารัก อภัยให้นะ จะบอกว่าคิดถึงก็ได้ และโห หรือหวง ในขณะที่โลกโซเชียลตาลุกวาว และร้องโอ้โหกับความแซ่บเวอร์เบอร์แรงของสาวมารีกันเป็นแถว ทั้งสวย น่ารัก เซ็กซี่เวอร์วัง แถมหุ่นเป๊ะปัง เรียกได้ว่างานนี้ต้องยอมให้เธอเลยทีเดียว โอ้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 แม่เจ้า เห็นละหุ่นแซ่บอิจฉาวังเวอร์ ส่วนหันกลับมาดูในกระจก โอ้แม่เจ้า ช้างนั้นชัดๆ เมื่อไรจะหุ่นแซ่บเวอร์ รู้สึกว่าตั้งปณิธานว่าจะลดความอ้วนตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วล่ะมั้ง จนป่านนี้หุ่นก็ยังเป็นช้างน้ำเหมือนเดิมนะครับ สงสารตัวเองแฟบ งานถล่มตัวเองก็มา เอิกเอิก